เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ดูชุดพวกนี้สิ สีชมพูสวยน่ารักจัง ของฉันต้องสีน้ำเงินราสเบอร์รี่ แมดิสัน ดูสิ พวกเธอมองดูฉันอยู่เหรอ ชอบประกายของฉันไหมล่ะ พวกเธออยากเล่นเกมกันหน่อยไหม พร้อมวาดกันหรือยัง พร้อมมากถึงมากที่สุดเลย รูปแรกที่เราจะแข่งกันนะเหรอ เหมียว พวกเราชอบแมวค่ะ พวกมันน่ารักสุดๆไปเลย สาวๆ เรากำลังวาดรูปอยู่นะ ฉันจะวาดแมวลายสลิดดีไหมนะ อยู่นิ่งๆนะเจ้าตัวเล็ก นี่เป๊ะหรือยังนะ มันต้องแบบนี้สิ ฉันอยากให้สัดส่วนเป๊ะที่สุด ก็ยังไม่เป๊ะอยู่ดี นี่อาจจะได้ผลนะ ใช้ขนกระจุกหนึ่ง ฉันใส่แว่นตาป้องกันเรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูที่ฉันคำนวณสิ เยี่ยมอย่างที่คิดเลย อันนี้ทำอะไรอยู่นะ ผลออกมาแล้ว มันคือสิ่งที่ฉันสงสัยมาตลอด พอกันทีกับวิทยาศาสตร์ ถึงเวลาอาร์ตกันแล้ว หมดเวลาแล้วเหรอ ขอดูรูปของพวกเธอหน่อยจ้า ไม่ต้องเขินน่ะ ว่าสวยมากจะไม่ดิสัน
Could you please?
ฝีมือดีมากเลยนะ ฉันจะสอนให้ว่าวาดยังไง
You don't see that every day.
เริ่มด้วยคำว่า cat แล้ววาดส่วนอื่นๆต่อจากตัวอักษร เธอระบายสีเพิ่มได้นะ อย่าลืมหน้าแมวด้วยล่ะ เติมลวดลายหน่อยก็ดี เหมือนกันเลยใช่ไหม ต่อไปคืออะไรนะ challenge ที่2คือวาดหัวใจ มันต้องออกมาดีแน่ๆ ฉันพร้อมสุดๆ ถึงเวลาใช้อุปกรณ์วาดรูป3อย่างพร้อมกันแล้ว ฉันมีทั้ง3อย่างและสามารถวาด3เส้นในทีเดียวได้ ทีนี้ใช้ดินสอวาดเงาที่แถวด้านบนสุดก่อน แล้วก็ใช้ cotton bud ถูให้กลืนกันอีกครั้ง โอ้เยี่ยม ดูดีชะมัดเลย วาดหัวใจยังไงดีนะ โอ้ดูแล้ว ไม่ได้เรื่องแน่ หรือว่าจะเป็น ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน โอ้เดี๋ยว ขอตัวช่วยดีกว่า โชคดีที่ฉันหิ้วปุ่มช่วยเหลือไปไหนมาไหนด้วย แค่กดลงไปแล้วรอความช่วยเหลือ โอ้ yes เธอต้องช่วยได้ ไงคุณจิตรกร ช่วยวาด challenge นี้แทนฉันทีสิ challenge ครั้งนี้คือต้องวาดหัวใจนะคะ อ๋อได้ เข้าใจละ ของกล้วยๆเลย หัวใจเป็นคอนเซปต์ของความรัก เราจะเขียนคำลงบนกระดาษแทน สำหรับขั้นต่อไปคือวาดวงกลมตรงนี้ และอีกวงตรงนี้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นผลงานชิ้นโบแดง แต่ละตัวอักษรจะกลายเป็นมือ อย่าลืมใส่แขนให้ด้วยนะ ทีนี้วาดเส้นเหมือนซี่ล้อรถด้านในวงกลม และแน่นอนเราต้องวาดร่างกายด้วย และวาดผมให้ดูดีขึ้นไปอีก ต้องไม่ลืมส่วนเสื้อผ้าที่เหลืออย่างกระโปรง และวาดขาด้วยนะ ทีนี้ก็ถึงเวลาตกแต่งเสื้อผ้าแล้ว แล้วเรียบร้อย ทีนี้ความรักก็เกิดขึ้นแล้ว ว้าว บราโว บราโว ขอบคุณนะ ด้วยความยินดี ฉันกลับไปทำงานก่อนนะ โอ้ฮะไม่ยุติธรรมเลย งานของแอนนี่สวยมาก ภาพของฉันก็ต้องใช้ตัวช่วยเพื่อให้สวยขึ้นบ้างแล้ว อู้อยากรู้จังว่าใครมาช่วย พระเจ้าช่วย ไม่อยากจะเชื่อเลย บิลลี่ไอลิชมาช่วยฉันแล้ว ใช่ ฉันเองไง ฉันเป็นแฟนตัวยงเลยค่ะ โอเค น่ารักมาก เดี๋ยวฉันช่วยเอง นั่นบิลลี่ไอลิชตัวจริงเหรอ ไม่มีทาง นี่เธอเหรอ เธอจริงๆ เสร็จแล้วล่ะ ไปก่อนนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่านั่นคือบิลลี่ไอลิชอะใช่ไหมล่ะ น่าทึ่งมาก ถึงเวลาโชว์ผลงานแล้ว เดี๋ยว เธอมาแค่ลายเซ็นเนี่ยนะ สุดยอดไปเลย เจ๋งที่สุดเลย อู้บิลลี่ไอลิช เอา A บวกไปเลยเมดิสัน โอ้ความรักของเธอดูดีมากเลยแอนนี่ อะไรต่อดีนะ อะไรต่อดี ดูเหมือนจะได้เซอร์ไพรส์นะ อะไรนะ ไม่เห็นเข้าใจ โอเค ฮะ ไม่เห็นมีอะไรให้เลย แล้วเราจะใช้อะไรเขียนน่ะ ใช่แล้ว ฉันจะทำขึ้นเอง มาเร็ว ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันทำเอง ดูเจ้าหนูพวกนี้สิ สุดยอด แล้วเราก็จะเริ่มกันที่ยูนิคอร์น จากเส้นไม่กี่เส้นตรงนี้ นี่ก็คือตาสวยๆหนึ่งคู่ เริ่มดูคุ้นๆกันหรือยัง นี่ก็คือเขาเห็นไหม โอ้ นี่เป็นยูนิคอร์นจริงๆด้วย แต่จะเป็นยูนิคอร์นได้ไงถ้าไม่ลงสีสันสดใส โอเค ระบายสีเยอะๆเลย เหลือเก็บรายละเอียดอีกหน่อย รูปภาพก็จะมีชีวิตจริงๆแล้ว น่ารักสุดๆ ดูภาพนี้สิ ฉันก็อยากทำบ้างจัง แค่เพ่งความคิดหนักๆ ไม่ได้ผลน่ะ ฉันต้องตั้งสมาธิให้มากกว่านี้ โอ้ยฉันทนดูไม่ได้เลย เอานี่ เยี่ยม ได้ผลแล้ว แต่ฉันจะทำอะไรดีอะ ฉันจะเอากระจกไปทำอะไรได้ คุณก็เดาเหมือนฉันเลยใช่ไหมเฮ้ย พวกคุณเห็นเงาสะท้อนไหม เจ๋งสุดๆไปเลย <gasps> ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ปรากฏว่าเลข2 1คู่ที่อยู่คนละด้านก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาได้ ใช่ นี่คือกบน้อยไง สีเขียวจะช่วยให้คุณเห็นเป็นกบได้ สวยจังเลย ฉันเป็นศิลปินที่ดีนะว่าไหม เสร็จทันเวลาพอดี น่ารักจัง ฉันชอบมากเลย แล้วของฉันน่ะ พวกเธอรู้อะไรไหม ชนะทั้งคู่เลยจ้ะ
ดีใจจังในที่สุดก็ถึงวันศุกร์สักที วันนี้เราใส่เสื้อเหมือนกันหรอ เธอก็รู้ว่าสีเหลืองเป็นสีของฉัน โอ้ว่าไง สาวๆพวกนี้ขโมยลุคของฉัน แล้วก็ผู้ชายด้วยหรอ ใส่แจ็คเก็ตกลับไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย ใส่เสื้อสำรองแล้วกัน มันธรรมดาไปหน่อย แต่ฉันมีไอเดีย อยากปรับแต่งเสื้อยืดหรอ ใช้ส้อมหมุนเสื้อ เหมือนสปาเกตตี้ แล้วมัดหนังยางรอบๆ 3-4 เส้นก็โอเค เอาจุ่มน้ำ ให้เปียกชุ่มเลยนะ จากนั้นบีบสีย้อมลงไป 1 สีต่อ 1 ช่องก็ใช้ได้ และไม่ต้องกังวลถ้าสีเกินขอบหนังยางออกมา แล้วก็ปล่อยให้แห้ง มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เมื่อเอาหนังยางออกหมดแล้ว ให้คลี่ออกและดูผลงานชิ้นเอกของคุณ ดูเสื้อสวยตัวนี้สิ ใครที่ไม่กังวลว่าใส่เสื้อเหมือนคนอื่นหรอ สาวคนนี้ไง เธอไปเอาเสื้อตัวนั้นมาจากไหนน่ะ ในร้านก็ไม่มีเสื้อแบบนี้หรอกนะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะ นั่นแคลร์หรอ โว้ว ใช่เลย นี่แคลร์แน่ๆ ฉันยังดูเจ๋งอยู่ใช่ไหม
การทาสีกำแพงอาจจะดูง่าย แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าที่เห็นเลยล่ะ เฮ้ย ระวังสีด้วย ฉันเพิ่งจะเหยียบถาดสีไปใช่ไหม ยี่แล้วแบบนี้ฉันต้องทำยังไงเนี่ย ก็นะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเธอไม่เลิกดูโทรศัพท์อะเบลล่า อันที่จริงฉันว่าฉันมีทางออกดีๆล่ะ ดึงเทปกาวออกมายาวพอประมาณแล้วก็ติดแบบเฉียงลงบนพื้นที่ที่เลอะสีแบบนี้ จากนั้นทาสีเดียวกับที่เลอะลงไปด้วยแปรงหรือฟองน้ำ เมื่อเสร็จแล้วเอาเทปออก ติดเทปกาวแบบเดิมตรงที่อื่นของกางเกงและทาสีอื่นๆสลับลงไป ตอนนี้ก็รอเวลาให้สีแห้ง เฮ้อดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะ ถึงเวลาพักจากความเมื่อยแล้ว โอ้นี่แหละรู้สึกดีจัง โอ้เบลล่า เธอไปซื้อกางเกงมาเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมต้องซื้อใหม่ด้วยล่ะในเมื่อสามารถสร้างสรรค์เสื้อผ้าด้วยศิลปะในแบบของคุณได้เอง อันที่จริงทำไมไม่ทำอะไรสร้างสรรค์สักหน่อยด้วยสีเหล่านี้ล่ะ